ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Yamaha ครับ XMAX สามร้อย ครับตัวโฉมใหม่ล่าสุดครับ ก็เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ ทำสองรายการครับวันนี้ครับคือไฟหรี่เลี้ยว two in one ครับคู่หน้าแล้วก็คู่หลังครับสองรายการหน้าหลังนะครับ ก็ในตัวไฟเลี้ยวครับซึ่งของเดิมเนี่ยจะไม่มีตัวไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นแค่หลอดไส้ไฟเลี้ยวธรรมดานะครับจะค่อนข้างกินไฟเลยนะครับ ก็วันนี้เราทำเป็นวงจรนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ เราเปิดซื้อกุญแจมาก็ติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ อ่าครับ อันนี้ลูกค้าลูกค้าเลือกเป็นสีไอซ์บลูนะครับ เป็นแสงสีฟ้าอ่อนๆอ่อนๆนะครับ ก็ให้ดูหลายๆมุมครับว่าสว่างชัดเจนครับ เห็นมิติตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ อ่าครับ แสงไฟเลี้ยวก็ยังสว่างชัดเจนครับ กินไฟน้อยลงครับ แสงสว่างมากขึ้นนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ เมื่อปิดไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่ไอซ์บลูเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเลยเหมือนกันนะครับ ไฟพามาของเดิมที่รถก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ คู่ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นสีไอซ์บลูนะครับ แต่มันจะมีฝาครอบ ฝาครอบเลนอยู่ข้างในโคมนะ ก็จะออกเป็นสีแบบประมาณนี้ครับ เหลืองๆส้มๆนะครับ ก็ติดเป็นไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ กลางคืนนี่จะมองเห็นชัดมากครับ แต่นี้กลางวันแดดจ้านิดนึง ครับ ก็เมื่อเปิดไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนเป็นสีส้มเหมือนกันครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ